สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาอัปโหลดช่วงเย็นนะคะ เลิกงานกันหรือยังเอ่ยนะคะ วันนี้วันทำงานเนาะ ก็ขับรถกลับบ้านกันดีๆนะคะ กินข้าวกินปลาพักผ่อนเนาะ มาฟังแอดโมกันต่อเลยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดมีแนวทางดีๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ สำนักดังที่เราคุ้นเคยกันเลยหลายสำนักนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองไปรับชมกันว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้างนะคะก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่สำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของหนุ่มบรบือนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาค่ะ เจาะเลขสองตัวก็มีอยู่หกคู่ชุดด้วยกันนะคะ ได้แก่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สี่สอง สี่สาม ห้าสอง แล้วก็ ห้าสาม ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะ ใครที่ตามผลงานของหนุ่มบรบืออยู่ก็มารับไปแคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันได้นะ ก็ขอบคุณของหนุ่มบรบือด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแมงปอนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ออก สามเก้าหนึ่ง ตรงๆเลยเนาะ ส่วนแนวทางเลขล่าอาเลขบนก็คือ เก้าหนึ่ง นั่นเองนะ ส่วนแนวทางข้อมูลชุดนี้ค่ะ แอดต้องบอกก่อนนะคะ ว่าชุดนี้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชุดก่อนหน้านี้คือของปลอมเนาะ แอดก็ไม่ได้มาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ แนวทางสามตัวของแมงปอค่ะ จะมี เก้าสองหก เก้าสองห้า แปดสองห้า เก้าหนึ่งห้า หกสี่แปด หกสองศูนย์ นะคะ ส่วนแนวทางสองตัวเลขบนเลขล่างเลยนะคะ จะมี สองหก สองห้า สองศูนย์ เก้าหก เก้าห้า เก้าศูนย์ สี่แปด แล้วก็ หนึ่งห้า ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางของแมงปอค่ะนะคะ ของเขาก็เข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็ถามหากันมาเยอะมากเลย อ่า วันนี้แอดก็นำมาแบ่งปันกันให้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณของแมงปอด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนสุราษฎร์นะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาค่ะ เลขบนนะคะ ให้เลขเด่นมาคือเลขเจ็ด เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมีหกห้าแปด หกห้าเจ็ด หกสี่เจ็ด แล้วก็ห้าเก้าหกด้วยกันนะคะ อันนี้แนวทางสามตัวเนาะ ต่อมาค่ะ เลขสองตัวเลขบนก็จะมีสี่เจ็ดนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหก แล้วก็เก้าหกด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ อันนี้ข้อมูลชุดบน ต่อมาค่ะ ข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขห้านะคะ เจาะเลขสองตัวค่ะ จะมีห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์สอง หนึ่งสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า แล้วก็หกสี่ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ใครที่ตามของคนสุราษฎร์อยู่เนาะ แอดก็นำข้อมูลมาแบ่งปันกันแล้ว ก็ลองแคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของคนสุราษฎร์ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของรินซังโอซาก้านะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็หลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางก่อนหน้าของเขาก็ค่อนข้างเดินดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อค่ะนะคะ รินซังโอซาก้าให้เลขเลขสี่ เลขเจ็ด เลขสาม เลขสอง แล้วก็เลขหกด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นสูตรเลขสามตัวเลขบนนะคะ กับสองตัวเลขบนนั่นเองเนาะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ลองเอาไปจับคู่กันดูนะ ใครได้เลขอะไรชอบเลขไหนก็เม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของรินซังโอซาก้าด้วยสำหรับแนวทางงวดนี้ค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของยุทธนานะคะ แนวทางงวดที่แล้วเลขเด่นของเขาก็คือให้เลขเก้านะคะ เลขเจาะก็เข้าในส่วนของหนึ่งเก้าเนาะ สลากออกสามเก้าหนึ่งก็คือตัวกลับนั่นเองนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เราลองมาตามกันต่อเลยของยุทธนานะคะ เรามาดูแนวทางเลขบนกันก่อนเลยนะคะ เลขบนเลขเด่นให้เลขแปดนะคะ ส่วนเลขรองนะคะก็คือเลขสี่กับเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ส่วนแนวทางเจาะสามตัวค่ะ จะมีแปดสองเจ็ด แปดสองสี่ แล้วก็สี่สามแปดด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ใครชอบก็ตามนะ ไม่ชอบก็ผ่าน ส่วนแนวทางเลขล่างค่ะ ให้เลขเด่นมาคือเลขสาม เลขรองก็คือเลขสองนั่นเองนะคะ เรามาดูเลขเจาะสองตัวกันเลยค่ะนะคะ ก็จะมีสี่เจ็ด สี่ แปด สามแปด แล้วก็เจ็ดแปดด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ สามสอง สามเก้า สองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางเลขสองตัวของยุทธนาพารวยนะคะ ใครที่ตามหาสำนักนี้อยู่ก็มารับไปค่ะ แคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันได้นะคะ ผลงานดีๆงวดนี้เนาะ ก็ขอบคุณของยุทธนาพารวยด้วยค่ะ สำนักต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหวยคนสุรินทร์นะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ เขาให้สองเก้ามา สลากออกเก้าสอง ก็คือตัวกลับนั่นเองนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลยนะคะ ของคนสุรินทร์ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ของเขาค่ะ เจาะเลขสามตัวนะคะ ก็จะมีศูนย์หกเจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์แปดสองด้วยกันนะคะ ส่วนแนวทางสองตัวเลขบนค่ะ จะมีหกเจ็ด หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง แล้วก็แปดสองด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลชุดบนนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลชุดล่างก็จะมี ห้าหก ห้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แล้วก็เก้าแปดด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นของคนสุรินทร์นะคะ ก็ลองดูค่ะผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ออกในส่วนของรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ หวยคนสุรินทร์ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางชุดนี้ที่แอดได้นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวขาดสำนักไหนก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยเนาะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ